ครับ
สวัสดีครับผมยอดโพธิ์ทอง ภ.หลักบุญครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ก็สองสามอาทิตย์เลยครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เทวฤทธิ์มวยไทยครับ
อยู่ที่
บุรีรัมย์ครับ
มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมแล้วมั้งตอนนี้
ก็พี่น้องในค่ายเลย
ครับพวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบสี่ปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็สามแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครับครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ เพชรประกายนะ
ครับ
เคยต่อยเขายัง
เคยนะครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ชลบุรีครับ
เปย์มั้ง
ก็ชนะคะแนน
เคยชนะเขามาอันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
ปล่อยต่อยแต่วันนี้มารังสิตเนาะ
ครับ
อันนี้ช่างต่อยนะ
ครับ
วันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
สามสิบเจ็ดโลครับ
สามเจ็ดโลถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะมาพอดีนะ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายไฟนี้
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
สมบูรณ์แข็งแรงนะแล้วล่าสุดเราต่อยใครไป
ว่าไก่ป่า
ที่
ที่นี่ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะครับ
ชนะคะแนนเหมือนกันวันนั้นเวทกี่กิโล
ก็ สามหกจุดห้าหรือเปล่า
สามหก สามหกวันนี้ต่อยสามแปด
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ดใหญ่ไปไหมคิดว่าหรือพอดีพอดี
พอดีพอดี
อ่าร่างกายเต็มร้อยนะวันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
พร้อมย้ำชัยชนะเขาด้วยดิ
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณโลหนึ่งครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
ก็ห้าสิบครั้งได้ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เด็กบุรีรัมย์เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะเอาชัยชนะกลับบุรีรัมย์ครับ
อ่ะอันนี้ขอโชคดีขอบคุณครับ